ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราลองมาโดดในแผนที่Livikบ้างนะฮะ ไม่ค่อยได้เล่นเลยLivikเนี่ย ก็ power plant ไปเลยละกัน โอ้ เยอะนะเนี่ย เยอะนะเนี่ย เห็นสามตีอ่ะ เยอะนะเนี่ย เออพี่จ๋า ไม่น็อก โอ้โห เจ็บปวด เดี๋ยวรอให้เพื่อนไปชุบก็ได้นะฮะ เหมือนกับเพื่อนก็มีคนนั่นแหละ เหมือนเพื่อนเชิงกับคนอยู่อะผมว่า นี่ไง เย้ส่วนหายไปดิ เพื่อนเอาจัดว่ะ
I'm recalling a teammate.
เพื่อนเอาจัด
Please recall me. Thanks.
เยี่ยมไปเลย
เมื่อกี้ถ้าเพื่อนแพ้ก็
อืม
นั่นแหละฮะ กับล็อบบี้
ตาย
เดี๋ยวเพื่อนส่วนหาย เพื่อนส่วนทันอ่ะ
เดินวัดเฉย
อืม เดินวัดเฉย เอาจัด
เอาเรื่อง
แต่ตอนนี้ผมก็ขอฟาร์มก่อนนะฮะ เดี๋ยวหาของไปสู้กัน เมื่อกี้ลงไปแล้วไม่ได้เล่น
A few moments later.
เฮ้ย เพื่อนยิงใครวะ
Help!
เอ้า ไม่โดน
โอ้โห อ่าแต่บอกว่า
อื้อหือ เขาเรียกว่าสะกิด
อืม
สะกิด นี่อะ ลูกนี้ละ ลูกนี้ละ โดน โดน ลูกนี้ละ
ก็มาบ้าง
ตั้ม เอา เฮ้ยเอาวะ
อยู่ตรงป่าป่อง
เดินใส่วะเอา
ไม่หลังหลังก็พอ
เมื่อกี้ผมกดล็อกหน้าจอเฉย
Thank you.
ยังไงตอนนั้นน็อกปุ๊บแล้วกดล็อกหน้าจอเฉย เก่งจัด จะหลุด จะรั่ว
อืม
ของเขา
บางทีเพื่อนมาช่วยทันนะ
อืม
เพื่อนๆมาช่วยไม่ทันเมื่อกี้แล้วก็ กลับล็อบบี้อีกแล้ว นี่ไงของดี Livik
I do I don't know that.
เนี่ย อีกกระบอกเนี่ยของดี Livik
รับปะ
นัดเดียวเที่ยวสวรรค์นะผมบอกเลย
ผ่านมาแรกเลยโดนหัวเขา
หึ ไม่รู้
หึซองระยะนั้นเหรอเพื่อน
ระยะนี้ละเพื่อน
เราหรือเปล่า
โคตรสุด
ของดี Livik กับเพื่อน
โอเคเกิน
พ่อใจดีจัง
เพื่อนไม่เคยใช้อ่ะ
Marked an airdrop.
อยากว่าพ่อได้แบบนี้บ้างทำได้เลยเหรอ
โอ้โห ใครเขายิ่งมาวะ หมาย บ้านนู้นเขาบวกกัน
Watch out!
เวลาเราเห็นศัตรูเราคอยมาร์คให้เพื่อนได้นะฮะ
ไหนวะ
เนี่ยเขาบวกกันอยู่บ้านข้างหน้าผมแหละ
อ่า ตายไปแล้ว
ตอนนี้คนหมดไหวจ้าด เผลอแป๊บเดียวผมวิ่งวิ่งฟาร์มของแล้วคนหมดละ
Watch out!
ไม่ใช่
จะจะข้ามเล่นฝั่งนู้นนะ
Awesome.
ผมอยากจะข้ามเล่นฝั่งนู้นนะ
เราที่ไหน
อยากเล่นในหินเนี่ยผมว่าเล่นง่าย สวย นี่เพื่อนเปิดน็อกได้หนึ่งนะฮะ เพื่อนเขาวิ่งมาดึงไอ้ตัวที่เพื่อนเปิดน็อกละ เหมือนมีตัวได้ยินเสียงผมมาใกล้นะฮะ นี่ตัวนี้เขาจะวิ่งมาผม นี่เจอพลังลูกซองหน่อยเป็นไง นี่ไงของดี Livik ของดี Livik
Excellent work.
นี่ไงของดีลิวิก
Okay.
เจเค เอาจัด
อะไร
ของดีลิวิก
We are number one.
We are number
One.
โอเคครับเพื่อนๆ
เพื่อน
คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะฮะ
เพื่อน
อ่าคือ
ถ้าหากว่าชอบกดไลค์ให้ผมหน่อยนะก็ได้นะครับ
โอเค